สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เกี่ยวคอนเดิมมากับคุณซาครับพี่น้อง วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคมครับวันนี้เกี่ยวคอนเดิมมาสีมาใส่ ใส่ไฟนี่ครับ หลังหมู่บ้านเอื้ออาทรคลองสามครับ ตรงนี้เป็นคลองแอนคลองสามนะครับ แต่ผมเคยได้นกที่นี่ดีๆไปแปดตัวแล้ว วันนี้ผมขับรถมาได้ยินเสียงขันอยู่ขณะนี้ขันอยู่นี่ครับ สามกุกกำลังขันอยู่นี่ในนี่เดี๋ยวพี่น้อง เอาคุณซาขึ้นใส่เบื้องนี่ได้สิบมันบ่สิมาบ่แต่ติดตามกันไปครับพี่น้องครับ กำลังเถียงกันอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้มีคารมไหมนกปลาไหมเดี๋ยวเขากูจุกจุกกูเลย เอาละครับพี่น้องสำหรับเสาร์ของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคมนี้คุณซาจัดให้แล้วครับแต้มหนึงครับผม อย่างงามๆเลยครับ เสียงดีครับตัวนี้ เรียบร้อยคุณซาซอคอนเดิมครับพี่น้อง จบแบบเท่ๆครับพี่น้องครับคุณซามันนี้ เรียบร้อยไปแล้วครับ นกตัวนี้เป็นนกที่เสียงดีนะครับ เรียกกุดขูดนี่ ข้ามงามพร้อม คุณซาจัดให้ครับ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้อง เป็นค้อนที่สองครับค้อนแรกบ่อเข่าครับพี่น้อง ค้อนแรกไหนคารมดีครับอยู่หลังหมู่บ้านเอ่อเอือท่อนคลองสามบ่อเข่า ก็เลยมาจัดเจ้านี่ให้ไหมอีกซอยหนึ่งครับค้อนที่สองครับพี่น้อง จบกันแบบเท่ๆแล้วครับวันนี้คุณสาสอค้อนเดิม แต้มที่ห้าสิบแปดครับ วันนี้เรียบร้อยไปแล้วครับผมสวัสดีครับ